ขณะนี้นายกรัฐมนตรีมหาเธร์โมฮัมหมัดของมาเลเซียอยู่ระหว่างเดินทางเยือนฟิลิปปินส์ครั้งแรกนับตั้งแต่กลับมารับตำแหน่งนายกเมื่อปีที่แล้วนะครับโดยมหาเธร์ได้กล่าวเตือนประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้ให้ระวังคลื่นแรงงานคนจีนหลายแสนคนที่ไหลทะลักเข้ามาเพราะคนเหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงสมการทางการเมืองของประเทศได้ครับ นายกรัฐมนตรีมหาเธร์เดินทางถึงกรุงมะนิลาเมื่อคืนวานนี้เพื่อเยือนฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการนานสองวันครับโดยในวันนี้ประธานาธิบดีดูเตเต้ได้เปิดทำเนียบมาลากันยังต้อนรับมหาเธร์ด้วยทหารกองเกียรติยศนับเป็นการเยือนฟิลิปปินส์ครั้งแรกนับตั้งแต่มหาเธร์ชนะการเลือกตั้งแบบพลิกความคาดหมายเมื่อกลางปีที่แล้วขณะที่ก่อนหน้านี้เขาเคยเยือนฟิลิปปินส์ในฐานะนายกสองครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ดอกเตอร์มหาเธร์วัย เก้าสิบสาม ปีให้สัมภาษณ์กับสื่อฟิลิปปินส์วันนี้กล่าวถึงประเด็นที่คนจีนจำนวนกว่า สองแสน คนหลั่งไหลเข้ามาในกรุงมะนิลานับตั้งแต่ที่ดูเตเต้ซึ่งมีจุดยืนเป็นมิตรกับจีนรับตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศไม่ควรไปเกี่ยวข้องกับการนำเอาชาวต่างชาติจำนวนมหาศาลเข้ามาอาศัยในประเทศนั้นๆเพราะหากคนเหล่านี้เข้ามาสร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจแล้วก็อาจส่งผลกระทบต่อสมการทางการเมืองของประเทศได้ทำให้ตอนนี้เราต้องกลับมาทบทวนว่านี่เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่และเราต้องออกข้อจำกัดอะไรกับคนเหล่านี้บ้างครับ ชาวจีนที่หลั่งไหลเข้ามานี้ส่วนหนึ่งทำงานให้กับบริษัทเกมออนไลน์ที่รองรับผู้เล่นชาวจีนโดยเฉพาะครับขณะที่ชาวฟิลิปปินส์มองว่าคลื่นคนจีนทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ปรับตัวสูงขึ้นแย่งงานคนในท้องถิ่นและทำให้ประเทศสูญเสียรายได้จากภาษี อย่างไรก็ตามดูเตเต้กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าคนจีนควรได้รับอนุญาตให้
Our two peoples and demonstrate your strong resolve
อาศัยอยู่ใน ฟิลิปปินส์ต่อไปเพราะคน ฟิลิปปินส์หลายแสน
as our partner for progress
คน ก็อาศัยอยู่ในประเทศจีน เช่นกัน
and a brother.
ซึ่งส่วนใหญ่ทำงานเป็นคนรับใช้ในเกาะฮ่องกงครับ
Our discussions today augur well.
นับตั้งแต่มหาเธร์กลับมาเป็นนายกมาเลเซียเขาได้ยกเลิกโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หลายโครงการสมัยอดีตนายกนาจิบราซักรวมถึงสองโครงการที่จีนให้การสนับสนุนมูลค่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์โดยอ้างว่ารัฐบาลมาเลเซียไม่มีความสามารถในการใช้หนี้จีนได้ครับ